สวัสดีครับผม เจ CBL นะครับก็คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาระนะครับก็จะมาวิเคราะห์อีกเช่นเดิมนะครับซึ่งวันนี้เรื่องที่เราจะวิเคราะห์นั้นหรือว่าเรื่องที่ผมจะมาพูดนั้น ก็คือเรื่องของ เรื่องที่ว่าสสไทยใหญ่ทำอะไรทำประโยชน์อะไรให้คนไทยบ้างทำไมคนไทยต้องไปเลือกให้พรรคไทยใหญ่นะครับก็ เนื่องจากมี หลายๆเมืองไม่ได้เลือกพรรคไทยใหญ่นะครับพรรคไทยใหญ่ก็เป็นได้แค่ที่สามถ้าสมมติว่าเมืองใหญ่ๆหลายเมืองในราชานเลือกให้กับพรรคไทยใหญ่นั้นพรรคไทยใหญ่อาจจะตกเป็นพรรคที่สอง พรรคอันดับที่สองที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน ที่มีเสียงข้างมากนะครับก็เนื่องจากที่หลายๆเมืองเมืองใหญ่หลายๆเมืองไม่ได้เลือกให้กับพรรคไทยใหญ่ไม่ได้กาอะไรบางเมืองก็มีแค่สองเสียงคือมีแค่สองคนที่ไปกาให้พรรคไทยใหญ่ส่วนนั้นก็ไปกาให้พรรคพม่าหมดถ้าถามว่าเป็นความผิดเขาไหมมันไม่ใช่ความผิดเขามันเป็นความผิดของพรรคไทยใหญ่ที่ไม่ไปเผยแพร่ความรู้ในหมู่บ้านนั้นๆนะครับซึ่ง วันนี้ผมก็จะยกว่าพรรคไทยใหญ่นั้นเคยทำประโยชน์อะไรให้กับรัฐฉานหรือว่าเมืองไตบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือ ตอนที่เราเด็กนั้นการที่เราจะไปเรียนภาษาไทยใหญ่นั้น เราต้องคือจะไปเรียนตามโรงเรียนไม่ได้นะครับซึ่งถือว่าผิดกฎหมายทหารพม่าห้ามเลยก็คือได้ ถ้าใครที่อยากเรียนภาษาไทยใหญ่ก็ต้องไปเรียนตามวัดตามวัดวาอารามนะครับก็ไปบวชเป็นเณรนะครับก็แล้วทีนี้พอพรรคไทยใหญ่ขึ้นมาพรรคไทยใหญ่ก็นำเสนอว่า ให้มีการสอนภาษาไทยใหญ่ทุกๆโรงเรียนของรัฐบาลที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลหรือว่าโรงเรียนที่อยู่ในเมืองทุกๆที่ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโรงเรียนทุกๆโรงเรียนของ ทั่วรัฐฉานจะมีการสอนภาษาไทยใหญ่บรรจุภาษาไทยใหญ่เป็นภาษาเขาเรียกว่าอะไร เป็นเป็นภาษาหลักเข้าไปนะครับถ้าอย่างพวกเมืองเชียงตุงพวกนี้ก็น่าจะเป็นภาษาไทยใหญ่หรือว่าภาษาขืนภาษาลื้อผมไม่รู้นะครับอ่าอันนี้ก็ผมไม่เคยดูแต่ที่ลายค่าผมเขาบรรจุภาษาไทยใหญ่เป็นภาษาที่ต้องเรียนเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรวิชาหลักเข้าไป นะครับอันนี้คือประโยชน์อันแรกนะครับอันที่สองนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยป้ายตามป้ายตามเข้าเมืองป้ายที่ ที่เอาไว้บ่งบอกว่าเมืองนี้ชื่อเมืองอะไรอะไรนั้นสมัยก่อนไม่มีภาษาไทยใหญ่เลยซึ่งสมัยนี้ก็มีภาษาไทยใหญ่เข้าไปมีภาษาไทยใหญ่บรรจุเข้าไปอันนี้ก็สส ไทยใหญ่ขอเข้าไปไปนำเสนอในสภาแล้วก็ได้รับการอนุมัติก็คืออันนี้คือประโยชน์ที่สองครับ ทีนี้ก็ที่สามนี้สมัยก่อนที่เรายังเด็กเนี่ย ทหารพม่าจะกำหนดว่า คนไทยใหญ่ต้องตั้งชื่อตามที่เขากำหนดไว้เท่านั้นห้ามตั้งนอกเหนือจากนั้นถ้าตั้งนอกเหนือจากนั้นก็หมายถึงว่าคนคนนอกคอกหรือว่าคนกบฏนะครับก็คืออย่างเช่นจายปืนหลีสมัยก่อนจะตั้งไม่ได้นะครับก็ต้องตั้งตามที่เขาขีดเขียนไว้เป็นชื่อสั้นๆอย่างเช่นจายมิ่นจายเมี่ยอย่างนี้ถ้าเราเห็นเฮ้ยทำไมชื่อมึงเมี่ยว่ามึงเป็นคนไทยใหญ่ก็คือไม่ต้องแปลกใจก็คือทหารพม่าขีดเขียนไว้ว่าต้องเขียนประมาณเท่านั้นแล้วทีนี้ก็ทหารอ๋อไอพอพรรคไทยใหญ่มีอำนาจขึ้นมาก็ไปขอในรัฐสภาว่าขอตั้งชื่อแบบชื่อยังไงก็ได้ได้ไหมตามที่เราอยากได้ก็คืออันนี้ก็ได้รับการอนุมัตินะครับซึ่งเรื่องที่จะขออีกต่อไปเขาจะขอให้ตามอย่างเช่นว่าตามชื่อของเส้นทางต่างๆเนี่ยจะขอเป็นชื่อภาษาไทยใหญ่แล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยใหญ่หมดอันนี้คือเรื่องที่เขาจะไปนำเสนอในสภาเพราะฉะนั้นถ้าหมู่บ้านคุณไม่เวียงของคุณหรือว่าเมืองของคุณไม่มีชื่อของภาษาไทยใหญ่นั้นคุณไม่ต้องไปแปลกใจมีแต่ภาษาพม่าคุณไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าคุณไม่ได้เลือกสสในจังหวัดของคุณสสเมืองของคุณเป็นพรรคไทยใหญ่ก็เป็นพรรคพม่าก็อันนี้ก็เขาไม่ทำให้คุณอันนี้ก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าทหารไทยอ๋อไม่ใช่พรรคของคนไทยใหญ่เนี่ยทำอะไรให้แก่ประชาชนคนไทยนะครับซึ่งอีกห้าปีเราต้องรออีกห้าปีนะครับถ้าสมมุติว่าปีนี้เราไม่ได้เลือกปีสองพันยี่สิบเราไม่ได้เลือกก็รอให้ถึงปีสองพันยี่สิบห้าก่อนเราค่อยไปเลือกก็ยังไม่สายนะครับก็ฝากว่าให้เราเป็นคนไทยเราก็ต้องสนับสนุนคนไทยพรรคไทยด้วยกันนะครับขอบพระคุณมาก